พี่กล้วยครับสวัสดีครับพี่หนูเปิดลำโพงไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ยินเสียงพี่อ่ะเล่นเลยแล้วกันพี่
อ้าวไม่เล่นไม่เล่นไอ้นี่เหรอคอปอ่ะ
เล่นทำไมอ่ะพี่
ลุยให้สุดทำลายทุกอย่าง
<laughs>
เบื่อแล้วเหรอ
อืมไม่รู้เล่นอะไรแล้วพี่วันๆก็ตัดแต่คลิปอะดูดูหนังไม่รู้เล่นอะไรแล้วเกมนี้ก็บั๊กเยอะชิบหายเมื่อกี้ก็บั๊กลำโพงบั๊กจนแอด
เออ
แอดมินเลิกเล่นไปแล้วอ่ะ
แต่มันก็สนุกดีมันลุ้นดีไง
อืมเมื่อกี้มันก็สนุกอะแต่มันนี่ๆหน่อย
ได้เวลาไปแล้ว
ขอเวลาเดียวกำลังชาร์จเกราะ
อ้ายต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 าย
กำลังติดกับที่รักษาตัวอยู่
โว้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 
กำลังติดตั้งนอนพยาบาล
มี care package กำลังส่งมา
แค่รอยถลอกน่ะขออีกวินาที
กำลัง reload
กำลังจะเข้าสถานะ
โอ้โห
ฉันถูก
เกือบตายตัวนี้
โยนเนตพร้อมแล้ว
กำลังสแกนพื้นที่
วาง
กำลัง reload
โอ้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 แม่เย็ด
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลัง reload
เออ ไม่น่าไปวัดเลยเลือดเหลือกระติ้วเดียว
กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลัง reload
ทำไมร้องแล้วนะ
กำลังชาร์จเกราะอยู่ วิ่งผ่านมิติว่าง ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังชาร์จเกราะอยู่
แม่งยิงไม่ทะลุเพื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มี care package กำลังส่งมา
ใครอยากเห็นมันบ้างใครอยากเห็นมันบ้าง
โอ้ย กำลังปั๊มเลยแม่งมาเดินมายิง
โยนเนตพร้อมแล้ว
ระวัง frag grenade
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
กำลัง reload
โหยคือในสัตว์
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลัง reload
ตายตาย
สักตัวเอาหืม
ฉันถูก
อาวุธหนักเข้าประจำที่เริ่มขึ้นแล้ว
กำลัง reload
อืมเตะเข้าให้ โหพี่เป็นเป็นได้ไงห้าตัวเนี่ยโหดเกิน
โหดยังไงวะไอ้เหี้ยคนอื่นเขาฆ่าไปสิบกว่าแล้ว
<laughs>
วิ่งกระโดดเป็นกบเลยสัตว์
เถื่อนๆทั้งนั้นเลยเอเชียอะ
ใครจะไปเล็งทันไอ้เหี้ย
โซนเอเชียแม่งเถื่อนๆทั้งนั้นเลยกระโดดยิงกันพี่มาลองเล่นสามนิ้วดูเหรอ
พี่เล่นสามนิ้วอยู่แล้ว
อ้าวแล้วปุ่มกระโดดพี่กดนิ้วไหนอะ
นิ้วมือนิ้วโป้งขวาไง
อ๋อมันมันไม่ทันอ่ะพี่ต้องเล่นเสียวอ่ะพี่เอาปุ่มยิงไว้นิ้วชี้ชี้ข้างไหนปุ่มยิงอ่ะ
โอ้ย ก็ ซ้าย
ซ้ายอ่ะ
ก็เหมือนคอฟเลย
อ๋อข้างข้างซ้ายไหมพี่ก็ลองเอาปุ่มกระโดดไว้ข้างข้างขวา ลองดูปุ่มกระโดดสไลด์ไว้ด้านขวาพี่ลองฝึกกดดูอ่ะ
เรามันเล็งไม่ทัน
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเหล็กเย็นๆในวันที่อากาศร้อน
ไม่ทันใช่ไหม มันแรกๆมันอย่างนั้นมันไม่ชินอ่ะ
อืม
มันแรกๆอย่างเงี้ยมันไม่ชินพี่พี่ลองดู
อืม
ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเองไม่พบเลย
เผื่อพี่อาจจะเป็นแบบ สเต็ป เอ ที เค แบบผมก็ได้กระโดดยิงอ่ะ
ไม่ไหววะ
<laughs>
สายเย็นหลอยด้วยวะ เย็นหลอยสายชุบด้วยไอ้เหี้ยอยู่แค่นี้แหละ
นี่ใส่ลอยกระโดดไงกระโดดยิงไกลอ่ะ
โอ้ยิงกระโดดยิงไกลยิงแล้วเลยมีแต่กระโดดหนีอย่างเดียว
<laughs> สไลด์ยิงสไลด์ยิงอ่ะ
ยี่คน
หายแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวกำลังไป
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
สวยพี่
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมากำลังยิง มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
สลัดเอ้ย
ไม่โดนเลย
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
น็อก
ฉันลุยแล้วนะ ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่
มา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 ตัวหนึ่งประตูหลังประตูหลัง
คุณโชคดีแล้วที่ฉันชอบคุณ
ถูกซุ่มโจมตีฉันต้องการหมอที่นี่
ขอบคุณนะ
พี่ชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
อือหือ
กำลังตั้งกรอบรักษา
พี่กาเซ่มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
น็อกหนึ่ง
ขอบคุณที่ช่วยฉันกลับมา
ปืนก็ไม่มีหน้าเหี้ย
ultimate พร้อมแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
แค่รอยถลอกน่ะขอหนึ่งวินาที มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่ แต่พวกเขาเลียนแบบฉันงั้นเหรอ
เออเออ
โอ๊ย
กำลัง reload
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ถอยลงมาก่อนถอยลงมาก่อน
กดผิด
พวกเราควรได้รับคำชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม
เจ็บเจ็บเออได้ละ ตู่ชอบไปกดโดนกระเป๋าทุกทีเลยเป็นไรไม่รู้
แค่รอยถลอกน่ะขอหนึ่งวินาที
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ปักกระเป๋าไว้ที่อื่นดีกว่ามั้งแป๊บนึงนะผมตั้งค่ากระเป๋าชอบไปโดนกระเป๋าอ่ะมันเสียจังหวะ ปรับให้แม่งเล็กๆเลย
กูนี่โดนเหี้ยอะไรมั่วตัวเต็มไปหมดอะ
ปรับเล็กๆไปเลยอ่ะ
กำลัง
กำลังรักษาอยู่ คอยป้องกันฉันด้วย
ดูลองกดเลย โอ้โหกดไม่โดนโอเคเนี่ยแหละกดไม่โดนดีละ
ฮะ
<laughs> ปรับเล็กไปเลยอ่ะจะสลับฟักลูกซองมาหญิงแม่งไปโดนกระเป๋า
เมื่อกี้ดีนะจังหวะสุดท้ายไม่กระโดดเข้ามาลูกซองยัดหน้าเลย
อืม
วง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ใกล้
เออ
อันนี้ไอ้ลูกซองที่นี่มันต้องชาร์จเหรอวะ
ยิงได้เลยพี่หรือจะช้าก็ได้ชาร์จมันจะแม่นแม่นขึ้นเฉยๆกระสุนจะกรอบกลุ่มขึ้นครับ หรือจะยิงเลยก็ได้ถ้าใกล้ๆพี่ยิงได้เลยแต่ถ้าไกลๆพี่ก็ชาร์จหน่อยนิด นึง
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง
มันจะยิงแบบนี้หรือไปใกล้ๆถ้ามีจังหวะมากพอเขายัดกระสุนอยู่อะเราชาร์จรอแล้วยิงเลยแต่ต้องยิงให้โดนนะถ้ายิงไม่โดนก็พลาดอะ
เออตีนตีน
กำลัง reload
โอเคพี่ผมกำลังไป
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังโดนยิง
คำเตือน
ไม่แยกล่าง
วง safe zone กำลังขยับ
เออตัวไหนไม่รู้
ไหนวะเหี้ย
เจ็บหนึ่ง
กำลังโดน
มี care package กำลังส่งมา
โดนพิษ
ที่อยู่ไหนวะ
มีแค่กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันเถอะ
น็อกศัตรูนั่นแหละ
ตัวไหนวะ
อยู่ตรงนี้
ศัตรูอยู่ใกล้มาก
สวย
ถึงเวลาที่ใครกำจัดแชมเปี้ยนนะเรากำจัดแชมเปี้ยน
อ๋อแชมเปี้ยนเลยเนี่ย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แชมเปี้ยนนี่คือคนเหรอ
อือฮึ
กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย
ไอ้ไมค์เขาเหี้ย
กำลังโดนยิง
โอ้ยโอ้โหผมน็อกเจ็บหนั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 ก
ระเบิดควัน
เจ็บหนักมาก
ช่วยแล้วกรอบพร้อม
โอเค
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
โอ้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 
พี่ยิงไงมันเจ็บมันเจ็บมาก
โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
พยายามอยู่
ตาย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 
นั่นเป็นคนที่สาม
เออเอากระเป๋าออกค่อยดีขึ้น
มาไงวะ
มันก็ทีมมันแหละพี่ แต่เพื่อนมันชาร์จก่อนไอ้นี่มันเข้าที่หลัง ชาร์จช้าพี่ช้าช้าตายหลังเพื่อนอ่ะ
มาเอาของขวัญวันเกิดของคุณไปสิ
ช้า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 เพื่อนเขาบอกกันแล้วเพิ่งมาฝรั่งเล่นโหดมากเลย
เจอคนจีนยิ่งแล้วเลยสัตว์แม่งโชโชเฉาเฉาเฮียอะไร
โชว์โชว์เลยเหรอ
สัตว์
จีนมันห้าวอ่ะมันมันแตกบ่อยอ่ะแต่มันจีนพี่จีนก็โหดพี่รู้ยังว่าโปรมันยังอยู่นะผมไปดูในกลุ่มมา
รู้แต่ก็เล่นไปงั้นแหละ
เออผมไปดูในกลุ่มมาแม่งโปรเออมาโปร season แรกจน season สองแม่งยังไม่โดนแบนเลยมันมีตัวหนึ่งอ่ะเขาไปเจอมาเออ
ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ตรงนี้
ไม่แน่ใจไปเถอะ
อืมตรงมาข้างหน้าขวา
อ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างพี่เห็นใช่ไหม
สองจุดสองจุดซ้ายอ่ะซ้ายกับซ้ายกับล่าง
เขาจะเตรียมเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
โอ้
น็อกแล้วหนึ่งราย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กรอบ
ครับผมครับผมครับผม
สองตัว
ดูปั๊บเปล่ากัน
ไหนวะ
เจอศัตรู
ไหนวะ
พบศัตรูฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
รายแล้ว
หนึ่ง
ดูสิเมียมิ
เจ็บเจ็บหนึ่ง
ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่
ตาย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 หมดตายหมด
ขี้อวดคุณกำลังมองผู้นำสครุปฝุ่นแล้วไว้มาทำแบบนั้นกันอีกนะ
โอ้ย โดนกลุ่มนี้
กำลังชาร์จเกราะ
โอเคไม่หาย
แค่รอยถลอกน่ะขอหนึ่งวินาที
แม่หนูกดหลายปุ่มจังวะเนี่ย เดี๋ยวหนูเล่นสามนิ้วแบบพี่กล้วยว่ะ <laughs> ห้านิ้วแม่งกดโดนอะไรกันไปลูก
ขวานะ
ใช่ใช่ใช่ขวา
ขวายิงกันอยู่ขวาบน
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เสือกได้ พี่เสือกก่อนเลยเดี๋ยวผมเข้าตาม
นี่นี่นี่อยู่บนนี้เลย
เห็นแล้ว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 นอกวง
กำลัง reload ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ไหวปะ
ส่งน้ำตามาให้ฉันหน่อย
อยู่หน้าผา
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ชาร์จยา
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม้
โอ โอ้ฝั่งนี้แตกหมดโอเค
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
รายสุดท้ายถูกกำจัดแล้วแล้วก็ตุ้ม
พี่ผมถอยก่อนนะ พี่
พี่ครับ
สไนสไนสไน
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ผมว่าเข้าวงดีกว่า เราเข้าวงก่อน
ไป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 
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เดี๋ยวรอเขาเข้าวงนะ
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
คำพี่เหรอคำพี่เหรอคำพี่เหรอ
เอาไปลูกที่สอง
เธอจะไม่มีแล้วไอ้สัตว์
เอาว่ะเพื่อนน็อกไปหนึ่งแล้ว
แค่รอยถลอกนะขอหนึ่งวินาที
รอรอรออย่างเดียวหรือแม่งลงทุนวิ่งอ้อมวะมันวิ่งอ้อมมานี่ได้อะ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
น่าวิ่งอ้อมไปอะพี่มันไม่เนี่ยไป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 เป็นไงอ่ะพี่อ่านเกม
ดักดักไป
<laughs> ปกติเล่นอย่างเดียวไม่เคยอ่านแอปเอ่อแอดมินอ่านให้เนี่ยวิ่งอ้อมมาเนี่ยแต่ไปไหนไม่รู้แล้วนะผมว่ามาทางนี้ได้
วง safe zone อยู่ไม่ไกลแล้วเหลือสิบวิ
ไม่รู้ว่าพี่ไปวิ่งไปดีกว่าไม่รู้ว่ามันอาจจะวิ่งอ้อมในอ้อมอีกอะแม่งดู
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
พี่ดูขอบวงดิมึงอ้อมได้แบบอ้อมไกลเลยอะ
อีกสองทีมก็จะชนะแล้วอามิโกส
อยู่ไม่ไกลจากวง safe zone แล้วอีกครึ่งนาที
กำลังยิงต่อสู้
เพื่อนโดนละ
ศัตรูศัตรู
มีควัน ระวังกำลังปล่อยอาวุธ
โอ้ดูสิมีของเป็นเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลังโดน
สวยโอ้ยโอ้ยหืมผมน็อก
เอาไอ้สัตว์ยิงมั่วโดนเฉย
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
สไลด์ไม่ติด
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไอตัวนี้มันชุบตัวตัวตัวเองมันพี่พี่พี่สาซ้ำหน่อย
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
วง
มัน
และพวก
safe zone
ชุบตัวเอง
เขาก็ไม่
กำลัง
มันชุบตัวเอง
ได้มาขายไก่กันด้วย
ขยับ
เออ
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
สวยพี่สวยสวยสวย
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่เราทั้งหมดอยู่ในวง safe zone แล้วดีมาก
พี่ยิงมันยิงมัน
ลุยไปแล้ว
มี care package กำลัง
เอ้ ย
หลังอยู่
รู้อยู่ตรงนี้
เออ
ผมปั๊บก็แป๊บ
โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
ไม่มีก่อนเลย ชิบหายแล้ว
สังหารเป้าหมายแล้วมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
เป็นไรชอบกดสไลด์ไม่ติดตอนบวก หรือโดนยิงวะโดนยิงแล้วมัน slow ว่าโดนยิงแล้วมันสไลด์ไม่ได้เหรอพี่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ใช่ปะ
น่าจะมั้งมันปรับใหม่หรือเปล่า
หนูพยายามสไลด์มันมันเป็นนั่งอ่ะมันต้องกระโดดหนีมั้ง
มีปืนลูกซองอีว่าตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบพร้อม
ลูกซอง
อีว่า
ไปให้เร็วกว่านี้
ใครจะเล่นอ่ะอีว่าเอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
เฮ้ยโดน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 
หยุด
ศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังรีโหลด
เข้าหัวนิดนึง
วางฐานกระโดดแล้ว
ได้
ก็แตกก็แตกเอา
สวย
ดูเหมือนคุณจะฝึกยิงอยู่เรื่อย
มีวงแสงอยู่ใกล้ๆอีกหนึ่งนาทีจะหดลง
โหดเกินทีม
ไอ้จังหวะเมื่อกี้ที่มันกำลังช่วยตัวเองอยู่นะ
ทางของฉันพร้อมจะไปแล้ว ต้องมีการประกอบก่อน
ไม่
พี่ฟุกยิง
นิดหน่อย
อะพี่
โดนมันแล้วนะ ก็พี่ยิงมั่วไปโดนมัน
อือหือ สุดยอดพี่
แล้วเองก็ไปใส่กับไอ้ไอ้ตัวหลังใช่ไหมแบบ
เออ <laughs> โดนกันกระทำชังเรา
อันนี้เข้า Master แล้วเหรอ
ยังหนูก็แพตติน่ากับพี่อ่ะเดี๋ยวไปเพชรไงเดี๋ยวไปเพชรก่อนค่อยขึ้น Master Master เสร็จก็ไป Predator แต่คงไม่ได้ไปอ่ะ ไปไม่ไหวอ่ะแม่งขยันทำแต้มกันเหลือเกิน
ว่าอันนี้อันนี้อันนี้มันเพชรแล้วไม่ใช่เหรอเป็นสีฟ้าเนี่ย
อันนี้แพตตินัมครับพี่แพทแพทแพตตินัมมันมันไม่ใช่ diamond พี่ rank เพชรมัน diamond
โหนี่แพลตินัมหมดเนี่ย
ใช่แพตตินัมมี rank เพชรกับ rank Master อีก rank เพชรอาจจะเดือดแล้วจะเจอคนเถื่อน เฮ้ยเขาเล่นตัวนั้นว่ะเอาผมเล่นตัวนี้กัน อาจจะเล่นไหมเอาไม่เล่นโอเค
ลุยให้สุดทำลายทุกอย่างให้ราบไปกันเลย
เอาเล่นได้หลายตัวด้วย
คนไทยปะเนี่ยกดตรงตีนเงี้ย
น่าคนไทยวะ
เรามีงานต้องทำรีบย้ายร่างของคุณซะ
ไม่รู้อะ ปุ่มกระโดดกับสไลด์ปรับให้มันใหญ่กว่านี้ได้ได้อีกป่ะเนี่ย
คูณสี่คูณหก
<laughs> เหมือนมันเล็กไปอะกดไม่โดน
ได้ดิมันขยายได้ไม่ใช่เหรอ
หนูขยายก็สุดแล้วอะอยากเอาให้มันขยายได้อีกอะ
ชาวใหญ่กว่านี้เหรอไม่เกะกะจอนะ
เวลาแบบตอนจังหวะบวกเวลากดเร็วๆอะไรวะเนี่ยเวลาตั้งปุ่มเล็กๆมันจะกดไม่โดนนะพี่แบบนิ้วปุ่ม
ultimate พร้อมแล้ว
จังหวะโลกอ่ะ
มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่กดอ่ะเออมันต้องแบบ ให้มันใหญ่หน่อยแล้วประมาณนั้น
จังหวะบวกมันโลก
ใช่เวลาจังหวะบวกผมไม่ได้แบบอ่าแพ่งกดเลยนะผมแบบกดมั่วเลยอะ <laughs> กดมั่วเลย
เหมือนกัน เหมือนกัน
เออ
นี่ก็ม่วงเหมือนกันนะ
กดแบบกดกดไปก่อนอะไม่รู้อะ
พยายามตั้งให้มันเหมือนคอออฟอ่ะเพราะเราชินกับคอออฟใช่ไหม
อ๋อ ใช่พี่หนูก็ตั้งแบบแบบเดียวขอหนูเล่นหลายเกมด้วยพี่เล่น พับ จี ด้วย พับ จี แม่งก็
เกมอะไร
อีกสไตล์หนึ่งอะ พับไอ้ พับ จี อะ
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกล
แต่ก็พยายามปั้มตั้งปุ่มให้มันแบบคล้ายๆคออฟอยู่พับจี
ฟังนะเราอยู่กระจายกันเกินไปนิดดูแผนที่ด้วย
แต่ พับ จี ไม่ได้ค่อยกระโดดกับสไลด์ไงมันจะยิงแล้วก็โยกมุมอะไรพวกนี้เอาตามมุมอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆคออฟหน่อยแบบเออสไลด์จุกยิง
วง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ไกล
เนี่ยสไลด์จูไม่เท่าไหร่สไลด์ไวเกิน นี่เล่นปืนกลเบากันหมดแล้ววะ
<laughs> เออมีมีมีคนมามีคนมา
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ก็แป๊บนึง
ฉันลุยแล้วนะ
scope ก็ไม่มี
ศัตรูนั่นนะกำลังชาร์จ
ข้างบน snipe บนบ้าน snipe
ครับ
กำลัง reload
ขอ scope หน่อยได้ไหม
พบเป้าหมาย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ฉันลุยแล้วนะ
ไม่โดนเลยเว้ย
เราไปอีกรายแล้ว พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
แต่งหมดแล้วเหรอ
แต่หมดแล้วครับเออ
เล่นไงวะในศูนย์ damage
พี่ยิงไม่โดนเหรออ๋อพี่สไนยิงไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลยไม่โดนสักเม็ดเลยเฮีย ไม่มี scope เมื่อกี้สันใช้สันมันไอ้สันดาบเล็งเลย
อ๋อ มันอ๋อสันดาปไวอ๋อความความไวมันไวใช่ไหมล่ะหนูเข้าใจ
ศูนย์หยาบศูนย์หยาบ
ถ้าสโคปมันจะความไวอีกแบบหนึ่ง
ไวเฮียอะไรไม่มี scope ไปสัตว์
ไม่หมายถึงสัน
หา scope ไม่เจอ
ไม่หมายถึงความไวแบบไอความไวมันเร็วไปไงใช่ปะ มันเลยแบบยิงไม่ค่อยโดนอ่าแต่ถ้ามี
เออ
scope มันจะอีกความไวหนึ่ง มันจะความไวมันจะช้ามันจะยิงโดนง่ายใช่ป่ะพี่หรือเปล่าวะพี่ปรับความไวเร็วป่ะล่ะ
ไม่มาไงก็อย่างนั้นน่ะ
พี่เล่นอย่างนั้นเลยเหรอโอ้หนูเล่นไม่ได้ว่ะความไวอย่างนั้นอ่ะ
ล็อก อืม
หนูแบบต้องปรับแต่งหน่อยความไวนี่หนูแบบสำคัญมากเลยมันทำให้เราเล่นถนัดขึ้นพี่
เออเขาก็ไม่ไม่ไม่เคยปรับนะมาแบบ standard
เขาเขาก็ไม่ค่อยปรับเหรอโอ้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
หนูแบบต้องปรับอะเขาไอเขาอะความไวต่ำไหม เฮ้ยคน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 ใส่ผงแล้วชงเลย
รอบที่สอง
เอา
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เอา
safe zone
มันไปไหนหมดวะใช่วิ่งหนีไปแล้ว
วิ่งเหรอ มันยิงกันอยู่ขวามือ
วิ่งไปไหนไม่รู้แล้ว หายไปเลย สไลด์ไปไหนวะ ไปดีกว่า โอ้ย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 มันยิงโบงโบงโบงพี่ได้ยินบ่
ได้ยินดี
ลองโบแล้วระวังนะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เรื่องลองโบด้วยแต่ว่า ในหกทีมเนี่ยมันน่าจะมีคนปั๊มเกาะแดงแล้วมั้งระวังนะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราเกาะฟ้าเกาะม่วงกัน
อืม
ผมว่าเกมนี้ถ้าอยากโหดๆมันต้องไล่ยิงว่ะ
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมามีของใหญ่อยู่ในนั้น
แบบไล่เก็บไล่เก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบของแบบเกาะแดงอ่ะทั้งตีอ่ะ
มันก็ทำยากมันแล้วแต่จังหวะนะ
อืมมันก็แล้วแต่จังหวะจังหวะบวก บวกมันต้องเก่งมากต้องแม่นมากต้องเร็วด้วย
กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
ขวาขวาขวา
ขวา
ขวายิงกันอยู่
เราไปดูตรงนี้กันไหม
นี่ไง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วกำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เราฟื้นกลับมาไม่ได้แน่ กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
มีหมวกตรงนี้ เลเวลสาม
แป๊บหนึ่งครับเขาบวกกันอยู่อะ
มีแบต
บวกกันหลายตีบวกเขาบวกกันหลายตี
กำลัง reload
พบเป้าหมาย
โอ้ดูสิมีคนเต็มเตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
เกาะแดงด้วย
ก่อแดงแตกแล้ว
กำลัง reload
พบเป้าหมาย
เกาะแดงหลายตัวเลยเหรอพี่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยกำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีซ้ายอีกตัวหนึ่งอ่ะ เป็นสไนแต่หาไม่เจอว่ะ
ลองโบเหรอนั่นแหละตัวลองโบตัวระวังเลย
อืม
เขา
โอ้ดูสิมีคนเต็มเตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
เขาเริ่มมาหาแล้วเขาเก็บ airdrop อยู่
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังยิงต่อสู้
เจอตัวลองโบโอ้โหเกาะแดงทางนั้นเลยพี่
คำเตือน
ลองโบแม่งยิงผมว่ะ
วง safe zone กำลังขยับ
อืม
เราอยู่ในวง safe zone นี่หมดแล้ว
นู่นนู่นนู่นเกาะแดงอยู่บนนี้ก็อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
มันหลายตัวเลยพี่เกาะแดงหลายตัว
เราจะอีก
อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
มี care package กำลังส่งมา
ซ้ายซ้ายซ้ายเข้า
กำลังตั้งเกราะรักษาคุณอยู่ กำลังตั้งเกราะรักษาคุณอยู่
เข้าเมืองก่อนเข้าเมืองก่อน
ขวาเข้า
ซ้าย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 
ขวาเข้าโอเค
ข้างบนอ่ะ
เจอศัตรู
ขวาเข้าเหมือนกัน
ถูกเนาะ
อุ๊ยไอ้เหี้ยขวาด้วย
อืม
ช่วยด้วย
ใช่ขวามันเข้าเหมือนกัน
เจ็บแม่อยู่ตรงกลางเฉยเลย
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว
สวยสวยสวย
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
พี่ตายเลยเหรอ
คอยระวังให้ดี
เออโดน snipe airdrop
ผ่านแล้วไอตัวลอง โบดิเออ ไอตัวโล่ดิยิงมันยาก
กำลังพุ่ง
ไม่ไม่ไม่ snipe airdrop
กำลังรี
มีพานท้าย sniper ตรงนี้
นั่นแหละตัวโล่มันเล่นอยู่อ่ะ
โอ้ไม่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 
เริ่มนับถอยหลัง
ล็อกหนึ่ง
เราศัตรูนั่นแล้ว
ก่อนบีบวง safe zone
เอาเลยเอาเลยเอาตัวปลอม
อืมตัวปลอม
กำลัง reload ศัตรู
พวกเขาใส่ฉันงั้นเหรอ
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
ตุ้มเราไปอีกรายแล้ว
เขาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กำลังยิงต่อ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลัง reload
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไอ้ยเรา
เข้าเข้า
พวกเรา
เข้ากรอบเล็ก
ตาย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 
ไป พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ไม่ต้อง
เร็วเข้าเร็ว
พี่หนู
ไม่ต้องชุบอะ
เข้าเร็วเข้ากำลัง
ชุบพี่แล้วพี่
ชุบไม่น่าจะทัน
ชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้ากำลังรักษาเอ้ยนี่
ทนวงหน่อยนะ
ทันเหรอ
มันนานเกินไปแล้ว
โอ้โห
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
ไม่ทัน
คอยระวังให้ดี
ขอโทษพี่
วงแรง
มีที่ตรงไหนชุบได้อยู่วะน่ะ
โหแดงเต็มเลยว่ะ
วงเหลือสี่สองแล้ว
มีแล้ว นอกจากจะสร้างอ่ะ มีสร้างซ้ายมือไม่รู้สร้างได้ป่ะ
ใช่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 ต้องเข้าไปชุบด้านในอ่ะดูต้องเสี่ยงอ่ะ
รอสักครู่ กำลังรักษา
โอ้ยเชี่ยมีคน
ซ้ายมืออ่ะซ้ายมือมีอยู่อันนึงเห็นปะ
กำลัง reload
เจ็บหนัก บวกแม่งเลยกันอ่ะ
อติมันบั๊กก่อนวะทำไมมันมองทะลุอ่ะ
อ๋อมันตั้งผิดด้าน
วางฐานกระโดด
อ๋อใช่ผิดฝั่ง มันไลกิ้งเลย ข้างบนว่ะอยู่ข้างบน ซ้ายบนซ้าย
กำลังโดนยิง
ตายหนึ่งแล้วตรงนี้
อ้า
สังหารได้สวยคอมพาเดร
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ชอบเหลือเศษไอ้พวกเนี้ย <laughs> ไม่รู้ทำไมมันต้องเหลือเศษเขาเล่นไม่ชุบกันเลยเหรอ
พุ่งไปข้างหน้า
น่าชูไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหรือเป็นตีวะอยู่ด้านบนมั้งอ่ะ
โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลังโดนยิง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
กำลังยิงต่อสู้ ฉันเป็นคนที่สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
ตาย ทำทีมถูกกำจัดแล้ว เอาเรื่องจัด เฮ้อ